สวัสดีครับผมวันนี้ก็รับเข้าอีกหนึ่งคัน กับ D-MAX ครับผม D-MAX ไฟข้าวหลามตัดครับผม05ครับผมมาด้วยอาการ ใส่เกียร์แล้วไม่มีกำลังนะครับผมตัวนี้ก็ได้ยกเกียร์ลงมาเป็นที่เรียบร้อย ก็พบว่าคลัตช์หมด ครับผมนะครับผมก็ยกเกียร์ลงละ ตัวนี้วีคลัตช์ แล้วก็ผ้า หมดเกลี้ยงเลยนะครับไม่มีแรง ครับแล้วก็วี ก็เป็นของยี่ห้อ จากพวกไอซินนะครับ ไม่มีแรงแล้วก็เพิ่มเติมก็คือ เปลี่ยนผ้าเบรกหน้า หมด เบรกหน้าหมดอ่ะหมด เกียร์ลงแล้วแล้วก็จะล้างข้างในให้ไหม ครับผม ตอนนี้ก็ถอดลูกปืนปลายเกียร์เรียบร้อยไฟวินก็ใช้งานได้ไม่เป็นรอยครับ นะครับชุดถอด เป็นเครื่องมือพิเศษ ก็ถอดลูกปืนปลายเกียร์ สะดวกสบายครับแป๊บเดียวก็ออก งานง่าย แล้วรออะไรครับผมสั่งอะไรมานะครับพวกเราผ้าเบรก หน้า ค้าแจ้งให้เปลี่ยน ครับผมก็จะประมาณนี้ครับ งานยกเกียร์ดีแม็ก ครับผมแล้วก็มาดูเกียร์เราล้างเรียบร้อยแล้ว ล้างให้ใหม่แล้วครับข้างใน นี่เลยครับผม ใหม่ ขาวจั๊วครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็อาจจะระบีให้ใหม่เวลาบางทีแล้วเราไม่อาจจะระบีพวกนี้จะเหยียบเบรกแล้วจะมีเสียงดังไอเหยียบคลัตช์แล้วจะมีเสียงดังตัวนี้ ก้ามปูตำแหน่งที่ใส่ล็อกก้ามปู ลองใส่จระบีเข้าไป โอเคครับ ครับผมอะไรใหม่มาแล้วครับตัวนี้ก็เป็นผ้าเบรกหน้า ผ้าเบรกหน้าลูกปืนอ้าวใส่ลูกปืนเลยซัก นี่เป็นจาน คัดครับผม มาแล้วครับผม อันนี้ มาแล้วครับ ลูกค้าก็ใส่เป็นยี่ห้อนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวจะได้ประกอบ ครับแล้วก็ลูกปืน ปืนปลายเกียร์ อันนี้ก็ไฟวิ่ง เกียร์ก็ขัดเรียบร้อย พร้อมกรอบผ้าคลัตช์ครับผม ครับก็ใส่ หวีคลัตช์เข้าไปแล้วครับผ้าคลัตช์แล้วก็ตัวนี้ก็ ตัว ตั้งคลัตช์ครับผม ปลายเกียร์ รับรองว่าตรงแน่ แค่พวกน็อตนี่ก็ล็อกแน่นนะครับ ต้องขันตรงข้ามกันนะครับเนี่ย ขันทะแยงมุม เนี่ย1 2 3 4แล้วก็5 6ตัวครับ ตอนนี้แน่นหมดละ ครับแล้วก็ยกเกียร์ใส่ ก็ ออกไปลองวิ่งครับผมโอเคครับ เกียร์กำลังขึ้นแล้วครับ ครับปูก็ใส่ เพิ่มกดหวี ยาวไป สำคัญหัวไป โอเคครับเดี๋ยวยกขึ้นกัน เกียร์ก็ยกขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วไปลองมาครับ ก็มีเพิ่มเติมคลัตช์ เวลาปล่อยคลัตช์แล้วก็ เหมือนติดติดขัดขัด กดไม่ลง นะปั๊มคลัตช์ ลองกดดูมา ดันไม่ลงนะติดโอเคว่าแล้วดูของใหม่ กดดูเอามือก็ได้ เนี่ย ง่ายๆเลยนะ ตอนนี้ลองใช้มือกด โอ้โหพอครับ <laughs> โอเค ชัดเจนประกอบเป็นของแท้นะ ของแท้ไม่กี่ตังค์ โอเคใส่เลย โอเคแล้วก็ไล่ลม เกียร์ก็ยกขึ้น โอเคครับ ครับดีแม็กเรียบร้อยครับ วิ่งปกติแล้ว เปลี่ยนคลัตช์ เปลี่ยนปั๊ม คลัตช์หลุดพร้อมส่งงานครับ ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อู่วิภาวดีออโต้ด้วยนะครับผม ครับผมก็สวัสดีครับ